เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ครับ หลายจังหวัดมีการจัดพิธีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป ถวายพระราชกุศล จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี นำส่วนราชการประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดวันกำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ว่าวันนวมินทรมหาราช ซึ่งแปลว่าวันที่ระลึกถึงพระมหาราชรัชกาลที่ เก้า ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ทรงได้พระราชทานโครงการในพระราชดำริ และโครงการพัฒนาไว้มากกว่า สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้มีความอยู่ดีมีสุข มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง มีการศึกษา มีอาชีพมั่นคง และดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ แก่พสกนิกรชาวไทย